ปิดคอร์สไปแล้วนะปลุกพระ นะ มีญาติโยมมาร่วมปฏิบัติกัน80กว่าคนได้มั้งนะ รวมกับคนที่เข้าไปนั่งฟังธรรมด้วยก็เป็นร้อยนะ วันนี้มีสอบอารมณ์ทางซูมนะ กลางเดือนกับปลายเดือนนะ อาทิตย์กลางเดือนอาทิตย์ปลายเดือน ขออธิบายบทที่สวดไปก่อนที่จะมีคอร์สนะจะได้สวดกันต่อนะ วันนั้นเราสวดกัน น่าจะสองหน้านี้นะคือหน้า104 105เนี่ยนะ สำหรับหนังสือพุทธมนต์นะ อธิบายโยมฟังหน่อย นะพระสูตรเหล่านี้นะ พระเจ้าทรงเปรียบเทียบ มาว่าคาถานามบทนี้ เป็นที่ ชื่นชอบของคน อ่านหนังสือนะเพราะว่าเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยอย่างบทแรกเนี่ยสนิมเกิดที่จากเหล็กกัดกินเหล็กให้กร่อนไปเนี่ย นะ มันถ้าไม่มีเหล็กก็ไม่มีสนิมแค่นั้นแหละ แต่ถ้าจะเปรียบเทียบ ง่ายๆคือถ้าไม่มีขันธ์ห้าก็ไม่มีอุปทานขันธ์ นะคือถ้าไม่มีขันธ์ห้าไอ้ความยึดถือยึดมั่นถือมั่นก็ไม่รู้จะไปยึดถืออะไรตรงไหน นะทีนี้ถ้ามันมีความรู้สึกว่า ขันธ์คือเราเราคือขันธ์อยู่เนี่ยความยึดถือมันก็เกิดขึ้น นะที่เรียกว่าอุปทานเนี่ยนะ ทีนี้บทนี้ท่านไม่ได้เปรียบลึกขนาดนั้นท่านใช้คำว่ากรรมชั่วที่คนชั่วทำไว้ ไม่มีใครมาทำให้เราชั่วได้นอกจากเราจะทำชั่วของเราเองนะ ก็กัดกร่อน กัดกินเราไปทุกวันทุกวันนะ มีคำถามหนึ่งที่โยมฝากคำถามมาว่า เราตัวเราเองติเตียนตัวเราโดยศีลได้หรือไม่ที่เราสวดกันไปแล้วโยมก็สงสัยว่าหมายถึงอะไรแน่ ก็คือ บทนี้ท่านใช้สอนพระนะพระสูตรนี้บทปัจเจเวกขณะบทพิจารณา นะ คือบางทีเราอยู่คนเดียวเนี่ยเรา คือคนอื่นเขาไม่ได้มารู้กับเราหรอกว่าเราดีหรือเราชั่วนะแต่ตัวเราเองนั้นย่อมรู้ดีนะเพราะฉะนั้นตัวเราเองนี่ ติเตียนเราตัวเองได้ไหมว่าศีลเรานี่มันขาดตกบกพร่อง หรือแม้กระทั่งเรานี่ไม่ใช่พระซะแล้วนี่อะไรเงี้ยนะ ติเตียนเราเองโดยศีลได้ไหม นะเรากำลังโกหกหลอกลวงชาวบ้านเขาหากินอยู่ไหมอะไรเงี้ยนะ ไม่ต้องรอให้คนอื่นเข้ามาติเตียนแล้วพอบทต่อไปก็จะ เป็นว่า เพื่อนสัพพมจารีติเตียนเราโดยศีลได้ไหมเพราะอะไรเพราะว่าถ้าพระเนี่ยนะถ้าศีลไม่เสมอกันนะอยู่ด้วยกันไม่ได้ เดี๋ยวก็ทะเลาะกันนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่า นะเรามีเป้าหมายอย่างเดียวกันตั้งอกตั้งใจที่จะฝึกฝนพัฒนาตนเองเนี่ย นะยังไงก็อยู่ด้วยกันได้ไม่มีปัญหาอะไร นะอาจจะ ขัดแย้งกันมั่งก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าพระอรหันต์ยังความคิดเห็นไม่เหมือนกันเลยอย่าว่าแต่ปุถุชนเรานะ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่ถ้าศีลมันต่างระดับกันแล้วทีนี้อยู่ไม่ได้แล้ว นะเป็นอย่างนั้น นี่เหมือนกันกรรมชั่วที่คนชั่วทำไว้ ก็ทำลายตัวเองย่อมนำเขาไปสู่ทุคติ ทุคติก็คือที่ไปชั่วนะถ้าแปลตามศัพท์ทุกแปลว่าชั่วนะแปลว่าไม่ดีนี่นะตรงข้ามคำว่าสุที่แปลว่าดีนะ สุคติทุคติเนี่ยนะคติแปลว่าที่ไป ท่านหมายถึงทุคติภูมิ นะสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานนะ บทต่อมากล่าวถึงความเป็นบัณฑิตไม่ใช่เพราะพูดมากนะ ผู้มีความเกษมเขมะเท่านั้นนะไม่มีเวรไม่มีภัย คนชนิดนี้พระเจ้าตรัสเรียกว่าบัณฑิตนะอาจจะไม่พูดเลยสักคำนั่งเงียบๆอยู่เฉยๆ แต่ว่าไม่มีเวรไม่มีภัยอะไรกับใครไม่เป็นเวรเป็นภัยกับใคร นะคำว่าภัยแปลว่าน่ากลัวนะ ไม่สร้างความน่ากลัวให้กับใครเขานะ ไม่ก่อกรรมก่อเวรอะไรกับใครเขาอย่างเงี้ยนะ บทต่อมานี่ใช้คำแรงนะ ปริปโกวโยตัสสะนะ แปลว่าผู้ที่มีวัยอันแก่รอบหรือสุกรอบนะปักกะตัวเนี้ยมันแปลว่าสุกก็ได้แปลว่าแก่ก็ได้ นะ แต่ที่นี้ท่านแปลว่า บุคคลไม่ชื่อว่าเป็นผู้ใหญ่ หรือเป็นคนแก่เพียงเพราะว่ามีผมงอก นะ คนที่แก่แต่วัยนะเขาเรียกแก่เปล่านะโมฆะชินโนนะ คืออายุมากแต่ว่าไม่มีคุณธรรมอะไรอยู่เลยนะเขาเรียก แก่ไปเปล่าแก่ไม่มีประโยชน์อะไรแก่กะโหลกแก่กะลาอะไรไปตามเรื่อง ส่วนที่มีสัจจะมีธรรมะ มีไม่เบียดเบียนสำรวมฝึกตนเอง ดีคลายมลทินวันตะมะโล ผู้มีมลทินอันคลายแล้ว นะ ถ้าเราดูเชิงอรรถข้างล่าง นะก็จะเห็นได้คำว่า นะมลทินคืออะไร นะ หมายถึงละกิเลสได้แล้วอย่างน้อยก็ด้วยมรรคญาณมรรคญาณก็แปลว่าอย่างน้อยก็เป็นพระโสดาบันขึ้นไปนะ จึงชื่อว่าเป็นผู้ใหญ่แท้ นะ โสเถโรเถระแปลว่าผู้มั่นคงนะ เพราะฉะนั้นความเป็นพระเถระนี่ บางทีไม่ได้อยู่ที่ว่า ถ้าตามภาษาสมมุติสงฆ์เนี่ยต้องบวช10 พรรษาขึ้นไป จึงจะเรียกว่าพระเถระ แต่บางทีเณรกับสงบกับพระที่มีพรรษามากๆด้วยซ้ำไปไม่วุ่นวายไม่หงุดหงิด นะ อันนี้คือความหมายของว่าผู้ใหญ่หรือพระเถระ แล้วก็อีกบทหนึ่งอันนี้ก็ตำหนิพระภิกษุนะใช้คำแรงนะ คนไม่เชื่อเป็นภิกษุเพราะเพียงเพราะขอทานนะพูดง่ายๆเพราะขอจากคนอื่นเท่านั้น นะ ทั้งไม่เชื่อเป็นภิกษุเพราะยังสมาทานอันเป็นพิษอยู่วิสังนะแปลว่ายาพิษนะสมาทานอกุศลธรรมอยู่หรือผู้ยึดถือกุศลธรรมอยู่นี่เป็นต้น ในศาสนานี้ผู้ที่ลอยบุญลอยบาปได้แล้วนะ ผู้ที่ลอยบุญลอยบาปได้คือใคร นะ บางที่ท่านใช้คำว่าพราหมณ์เลยก็มีในที่นี้ท่านใช้คำว่าปวาเหตวาแปลว่าละแล้ว ปล่อยไปแล้วซึ่งบุญและบาปเนี่ยคือไม่เอาทั้งบุญไม่เอาทั้งบาปนะประพฤติพรหมจรรย์อยู่ อย่างที่บอกแล้วว่าพรหมจรรย์ในความหมายของพุทธหมายถึงพุทธศาสนาทั้งหมดเลยนะประพฤติพรหมจรรย์ ถ้าแปลตามศัพท์ก็คือผู้ประพฤติประเสริฐนะหรือประพฤติเหมือนพรหมนะ เที่ยวไปในโลกด้วยการพิจารณาจึงชื่อว่าภิกษุ นะพิจารณาซะก่อน มีสติสัมปชัญญะ ไตร่ตรองดูซะก่อนจะทำอะไรจะพูดอะไรจะคิดอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ยจึงจะเรียกว่าภิกษุ นะอีกบทหนึ่งก็ บทต่อไปก็ตำหนิผู้ชายนะตราบใดที่บุรุษยังไม่ตัดกิเลสรกชัดคำว่า กิเลสรกชัดเนี่ยวนโถวนะวนะแปลว่าป่า บางที่ท่าน ผู้เจ้าทรงตรัสว่า จงตัด ป่าแต่อย่าตัดต้นไม้ป่าในความหมายนี่คือกิเลสที่มันรกชัดอยู่ในใจของเรา นะถ้ายังไม่ตัดกิเลสรกชัดแม้เพียงเล็กน้อยในสตรีทั้งหลายนี่ตำหนิพระโดยเฉพาะนะ ตราบนั้นย่อมมีใจผูกพันเหมือนลูกโคที่ยังไม่หย่านมแปลว่าอะไร นะลูกวัวเวลาเห็นแม่มาก็วิ่งจะดูดนมอย่างเดียวใช่ไหมล่ะ นะยังไม่หย่านม นะผู้ชายเห็นผู้หญิงไม่ได้นะทีนี้หูผึ่งตาตั้ง นะไม่มีรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอันใดที่ทำให้ นะผู้ชาย นะบ้าได้เท่ากับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสของผู้หญิงแล้วก็ตรงกันข้ามคือไม่มีรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอันใดที่จะทำให้ผู้หญิงบ้าได้เท่ากับ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสของผู้ชายนะอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่อย่างนี้ บทต่อมานี่ออกแนวเซนหน่อยนะบุคคลฆ่ามารดาฆ่าบิดานะถ้าเราไปดูเชิงอรรถข้างล่างจะเห็นว่า นะมารดาคือตัณหา นะบิดาหมายถึงอัสมิมานะนะก็คือการถือว่า ถือตัวถือตนนะอัสมิมานะ นะ ฆ่ากษัตริย์ธิราชทั้งสองพระองค์ได้กษัตริย์ธิราชทั้งสองพระองค์ก็คือมิจฉาทิฏฐิทั้งสองอย่าง คือความเห็นว่าเที่ยงอย่างหนึ่งความเห็นว่าขาดศูนย์อย่างหนึ่ง หรือที่จะเรียกอีกคำหนึ่งก็คือ นะพวกที่ติดอยู่ใน นะ รูปราคะอรูปราคะเนี่ยนะรูปราคะก็อยากจะให้อยู่นานๆอรูปราคะก็ไม่อยากจะเป็นอย่างนั้นนะอยากจะให้มันหายไปอย่างเงี้ย นะ ความหมายอย่างเดียวกันนะ ทางเสือผ่านที่5ก็คือตัววิจิกิจฉาหมายถึงว่าวิจิกิจฉาเนี่ยเป็นนับว่าเป็นตัวที่5ในนิวรณ์ทั้ง5ชอบไม่ชอบง่วงฟุ้งสงสัยวิจิกิจฉาเนี่ยแปลว่าความสงสัยนะ ใครที่ฆ่าอย่างนี้ได้ดำเนินชีวิตเป็นพราหมณ์นะอันนี้ความหมายคำว่าพราหมณ์ก็คือผู้ที่ลอยบาปลอยบุญได้นะอยู่อย่างไร้ทุกข์อย่างเงี้ยนะ บทต่อมากล่าวถึงยะคาไหมจับยะคาแล้วรูดเอามือรูดมันนะ จับแล้วก็ดึงถ้าจับไม่แน่นพอยาคาก็บาดมือนะ ความหมายของศัพท์นะ ความเป็นสมณะที่บุคคลปฏิบัติไม่ดีนะ ของเราเนี่ยเหมือนเราบวชเป็นพระเป็นเณรเนี่ยเหมือนดาบสองคมนะ ความเป็นสมณะของเรานี่ถ้าปฏิบัติไม่ดีนี่ นะ ก็จะฉุดเราไปนรก ในนรกได้ง่ายกว่าโยมเยอะนะเพราะโยมเขาทำมากินของเขาเองนะทำดีมั่งทำชั่วมั่งก็ไม่เท่าไหร่ นะ แต่ว่าเวลาโยมมองพระนี่เขาเห็นว่าเรานี่คือเนื้อนาบุญ นะเป็นสมณะเป็นนักบวชเป็นผู้ที่จะต้อง คอยอุปถัมภ์บำรุง นะ นี่ถ้าเราประพฤติไม่ดีก็จะพาให้เราลงนรกก็แค่นั้นเอง นะบทต่อมากล่าวถึงเปรียบเทียบคนกับสัตว์นะ ม้าที่สัตว์ที่ฝึกดีแล้วเนี่ยเป็นม้าเป็นสัตว์ประเสริฐนะไม่ว่าจะเป็นม้าสดรม้าชะไนม้าสินทพยาช้างกุญชรเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ที่สุดยอดในยุคนั้นนะเป็นม้าที่วิ่งเร็วมากเป็นช้างที่วิ่งเร็วมาก นะ อันนี้เป็นสัตว์ประเสริฐแต่คนที่ฝึกดีแล้วประเสริฐกว่านั้นคือสัตว์ใน จะให้ประเสริฐขนาดไหนก็ยังเป็นสัตว์อยู่วันยังค่ำนะไม่สามารถจะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ แต่คนที่ฝึกดีแล้วมันพาให้พ้นทุกข์ได้อย่างนั้นเอง นะแล้วบทสุดท้ายก็คือเมื่ออายตนะหกเกิดขึ้น ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเรียกอายตนะหกนะ โลกจึงเกิดขึ้นเห็นไหมไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายใจที่จะไป รับรู้อะไรเนี่ยโลกมันก็ไม่มีต่อให้มีอยู่มันก็ไม่มีอยู่นั่นแหละนะ ทีนี้โลกย่อมทำความเชยชมชมเชยด้วยอายตนะหกสันทวะเนี่ยแปลว่าเสพ นะ สันทวะเนี่ยแปลว่าเสพกามเลยนะถ้าศัพท์เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นโลกทั้งหลายก็ ย่อมทำความเชยชมในอายตนะหก โลกยึดถืออายตนะหกนั่นแหละโลกเดือดร้อนก็เพราะอายตนะหกนี่แหละเพราะฉะนั้น พูดให้ภาษาง่ายๆโลกในความหมายนี้หมายถึงสัตวโลกก็คือโลกคือหมู่สัตว์ทั้งหลายนะเดือดร้อนเพราะตาหูจมูกลิ้นกายใจของตัวเองเนี่ยไม่มีอะไรเกินนั้น นะ นี่ถ้าไม่รู้ทันในขณะที่เห็นรูปได้ยินเสียงได้กลิ่นรู้รสสัมผัส นึกคิดเรื่องราวต่างๆแล้วไม่มีสติรู้ทันนะ ก็จะกลายเป็นว่า นะ เราก็ถูกโลกนั่นแหละทำร้าย นะเดือดร้อนก็ถูกตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละทำร้าย นะถูกตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละหลอก ไปวันวันหนึ่งแค่นั้นเอง นะ อันนี้คือบทที่สวดกันวันนี้ก็จะได้สวดต่อ นะตั้งแต่หน้า106เป็นต้นไปนะ เดี๋ยวเราสวดมนต์กัน